สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับฝนตก มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ เพราะว่ามันหน้าฝนครับ หน้าฝนฝนก็ต้องตก ถ้าหน้าฝน แล้วหิมะตกอะประหลาดครับ <laughs> โอ้ยเจ็บเหงือกครับผม ป่วยนิดหน่อยครับ เหงือกบวมอาจจะพูดน้อย แต่พูดเยอะ <laughs> วันนี้เรามาเปิดดูสถานการณ์นะครับ สวัสดีเข้าที่ท่านที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับ ผมรู้ว่าท่านมาเข้ามาชมใหม่ ผมรู้นะ <laughs> ทั้งชมเก่าชมใหม่ครับ ยินดีต้อนรับหมดนะครับ วันอังคารที่ 23 กรกฎาคม 2567 นะครับ เริ่มครับ เริ่มอะไรล่ะ กรีดไพ่ก่อน เริ่มนับ 1 2 3 4 5 6 7ใครซ่อนไหม มา 8 9 ตรงหน้า 10 โปรดกรุณารัดเข็มขัดด้วย ใบแรก สองดาบสับสนทางเพศนะครับ <laughs> สับสนทางอารมณ์ครับเลือกไม่ถูกครับ สองดาบนี่คือเกิดอาการโลเลในการตัดสินใจอะไรบางอย่างขึ้นเป็นดาบสถานการณ์ก็ไม่ยากไม่ง่ายขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับ 7ถ้วย 7ถ้วยนี่ไพ่มหาเสน่ห์ครับ The Strength นะครับ คุณท่านสุภาพบุรุษครับระหว่างสเตนกระทืบตับแลบครับเจ้าชู้1เหรียญ รับลอย โอ้คิงเหรียญเลยครับพี่น้อง คิงไม้เท้าครับ2เหรียญ เด็กถือไม้เท้า แจ็คถือดาบแล้วก็1ถ้วย นะครับ ดูภาพชัดเจนนะครับไม่มีไพ่ใหญ่นะครับมีไพ่ใหญ่อยู่ใบหนึ่งคือไพ่ The Strength นะครับ ดูโดยภาพรวมนะครับภาพรวม ไพ่ที่เป็นปัญหากับชีวิตส่วนมากก็จะเป็นไพ่ดาบ สองดาบเนี่ยมันเกิดจากอารมณ์ เจอ อารมณ์ขี้หงุดหงิดขี้ระแวงนะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะสับสนในตัวเองสองบุคลิกเหมือนคนสองบุคลิกนะครับ แล้วก็แจ็คดาบเนี่ยแจ็คดาบนี้ก็ออกข้างค่อนจะใจร้อน โลดโผนกระโจนทะยานพร้อมลุยพร้อมบวก ซึ่งก็เป็นบุคลิก เอกลักษณ์ ของคนเกิดวันอังคารนะครับ นักรบดาวแห่งนักรบดาวอังคารดาวนักรบนักกีฬานักแข่งอะไรพวกเนี้ยใช่หมดนะครับ ค่อนข้างจะดีนะครับอยู่ที่คุณนะอันนี้ บางทีมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็ได้นะครับคุณดูนะมีไพ่พ่อค้านะ พี่น้องนะดูนะ คิงเหรียญ ไพ่เงินหมุนไพ่หนึ่งเหรียญนะครับ ผมตีความได้ว่าถ้าคุณขายเกี่ยวกับความสวยความงามถ้าคุณทำอาชีพเกี่ยวกับความสวยความงาม ของที่ยั่วยวนชวนให้ลุ่มหลงอะไรแบบนี้ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง <laughs> ขายดีพอไพ่พ่อค้ามันขึ้นนะครับ แต่ขายยังไงดีเนี่ยครับ สองดาบนี่คือไพ่การขายค้าขายออนไลน์นะครับค้าขายออนไลน์ ข้อดีขายออนไลน์ก็คือ ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่เสียค่าเช่าไม่เสียอะไรครับ ใส่ไปเลยตรงๆอยากขายก็ใส่เข้าไปครับ ถ้าข้อเสียก็คือคุณสามารถทำให้เขาเห็นสินค้าได้อย่างเดียวเต็มที่ก็สองอย่าง เพราะมัน ไม่ใช่หน้าร้านถูกปะแต่คุณจะสนทำไมครับอยากได้ตังค์ มันเป็นอาชีพถ้าคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบลุยเลยครับทำเลยครับแล้วก็ให้การงานเด็กเนี่ยแล้วก็คิง หมายถึงการเรียนรู้ระยะสั้น การเติบโต ระดับตามขั้นตามตอนหรือจะกระโดดก้าวข้ามก็ได้ขึ้นอยู่กับท่านนะครับถ้าท่าน อาชีพอิสระครับอาชีพค้าขายแน่นอนการเงินการงานเนี่ยดีดีแน่นอนแค่ศึกษาเพิ่มเติม ลดใจร้อน ลดความระห่ำ <laughs> แล้วก็ศึกษา จะพูดเป็นวิชาการการตลาดเงี้ย ว่าตอนนี้เขาคิดอะไรกันอยู่ต้องแบบ เหมือนตีหัวเข้าบ้านถ้าตรงๆอ่ะไอ้สองดาบนี่มันก็สื่อสารมวลชนทุกรูปแบบอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็จะขาย อะไรที่เกี่ยวกับ IT หรือเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตได้หมดครับถือว่าใช่ครับหนึ่งเหรียญขายเครื่องประดับนะครับ การงานถือว่าอยู่ในขั้นดีนะครับการเงินก็อยู่ในขั้นดี มีแค่สองเหรียญ คิงเหรียญนี่มีเงินเป็นพันล้านน่ะ ในตามความหมายของไพ่อ่ะสถิติของไพ่อ่ะ คนที่ดูผมอาจจะมีไม่ถึงก็ได้หรืออาจจะมีก็ได้ใครจะไปรู้ว่าอาจจะมีเศรษฐีปลอมตัวมาแล้วมาดู ผมวิเคราะห์สถานการณ์จากไพ่ยิปซีก็ได้ใครจะไปรู้สวัสดีครับเคีย สวัสดีครับท่าน เจ้าเฮีย <laughs> เจ้าสัว ทำไมต้องเรียกเจ้าสัวด้วยคนรวยก็บอกไปเลยว่าคนรวยมีเงินเยอะเรียกเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีไปก็ได้ทำไมต้องเรียกเจ้าสัวด้วย คนรวยภาษาไทยไม่มีเหรอต้องเป็นเจ้าสัว มันคนจีนนะ เราเป็นคนไทยนะ เรียกว่าเจ้ารวยแล้วกันเจ้าเศรษฐีเจ้ามหาเศรษฐี อ่ะการเงินการงานอยู่ในเกณฑ์ดีดูความรักความรักมีไพ่7ถ้วย1ถ้วย นะครับ ค่อนข้างจะ เจ้าเสน่ห์อยู่สักหน่อยค่อนข้างจะ หลายใจก็ได้ครับเรียกว่าหวานเขาไปทั่วครับบางทีก็คิดไปเองว่าเขาชอบ บางทีก็คิดไปเองว่าเขาไม่ชอบขี้หงุดหงิดขี้รำคาญ บางทีก็คิดขี้งอนอย่างเงี้ย แต่ไพ่ถ้วยอ่ะไพ่การไพ่ความรักอ่ะมันไม่ได้ย่ำแย่อะไรนะครับมันถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับไม่ได้ เสียใจดีใจมันอยู่ที่คุณอ่ะเมื่อมันขึ้น2ดาบอ่ะมันอารมณ์มันไม่นิ่งอ่ะมันขี้หงุดหงิดอ่ะมันขี้ระแวงแล้วก็เจอคนเป่าหูแล้วก็เชื่อด้วยนะครับนี่ไพ่ของขี้ระแวงและอุปทานและคิดไปเองนะครับ ต่อมานะครับเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักความรักความรักพูดไปแล้วเรื่องสุขภาพ นะครับก็สายตา ความดันไมเกรนนะครับอันนี้2ดาบ ดูจากภาพได้เลยเนี่ยเห็นอะไรโพกตามีปัญหาเรื่องตาแน่นอน เรื่องดาบคือใจร้อนนะครับ2ดาบมือไขว้กันนั่นคือไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองไม่มีความเชื่อมั่นในอะไรบางอย่างนอกจาก ข่าวปลอมครับจะเชื่อไอ้เรื่องโกหกก็เชื่อเรื่องจริงไม่ค่อยเชื่อ <laughs> สเตนคือความหนักแน่น เพราะว่ามีความอดทนสูงในการที่จะประสบอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการเหนื่อยใจอ่ะ มันไม่ได้สุขภาพเสียเรื่องอะไรอย่างคิงไม้เท้าก็อาจจะขี้เบื่อขี้เมื่อยอะไรประมาณนั้น ลงอ่างไม่หายนะครับต้องไปหาหมอนวดไปฝังเข็มอะไรก็ว่านไปนะครับ อ่ะนี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันอังคารนะครับอาจจะ สั้นกระชับนะครับเป็นภาพรวมเพราะว่า ไพ่มันไม่มีแนวโน้มอะไรที่เลวร้ายจนเกินไปแต่ถ้า ด้านดีเนี่ยคือขึ้นคิงเหรียญขึ้นมาเนี่ยในช่วงรอบ7วันท่านจากวันนี้ไปเนี่ยนะครับถ้าคุณค้าขายออนไลน์ขายของเกี่ยวกับที่ผมบอกเนี่ยนะครับแม้แต่ทำงานบัญชี การเงินดีนะครับการเงินมันดี แต่ส่วนมากจะงานอิสระนะมันจะดีนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมๆนะครับ ใครติดปัญหาอะไรข้องใจที่ไม่เข้าใจก็สอบถามมาในช่องแสดงความคิดเห็นหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า comment นะครับ ใครที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ดูแล้วประทับใจไม่ประทับใจยังไงก็บอกกันได้นะครับ แล้วก็ชมเสร็จแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทุกท่านเลยท่านจะชมใหม่ชมเก่านะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากๆนะครับ ยอดคนดูผมพุ่งกระฉูดมากครับ ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ดูดี อีกไม่นานนะครับผมจะเปิดเผยว่าผมสะกดจิตสั่งจิตใต้สำนึก แล้วมันสำเร็จอย่างที่ผมตั้งใจไว้ไหมอีกไม่นานนะครับ อีกไม่นานครับ เพราะฉะนั้นควรจะมีเป้าหมายกับชีวิตนะครับ เซนส์หรือสัมผัส นะครับ ความรู้สึกได้ เชื่อ ก็เชื่อให้มันมีเหตุผลนะครับ ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง อาจจะมีผู้ใหญ่ คนบุคคลรอบตัวคอยช่วยเหลือได้ แต่อย่าใจร้อนนะครับ ค่อนข้างจะออกใจร้อนให้ระวังเรื่องใจร้อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ จนจบคลิปนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองให้ปลอดภัยจาก โรคภัยไข้เจ็บให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ให้มีสติปัญญาดีรู้เท่าทันนะครับ ให้ มีแสงสว่างนำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้พลังงานบริสุทธิ์จากจักรวาล ถ้าท่านเปิดจิตในรับ ผมก็อัญเชิญพลังงานบริสุทธิ์จากจักรวาล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน พลังงานบริสุทธิ์ลงเข้าสู่จิตในเพื่อปรับสมดุลในสังขารให้ท่านด้วยนะครับ ท่านจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรง บันเทิงร่าเริงครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ทักทายกันมาได้นะครับ ขอร้องครับ ขอร้องครับ ว่าทักทายกันหน่อยครับ อย่าต้องให้โมโหนะครับ โมโหแล้วผมจะร้องไห้ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ